สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของไทยกับเขมรที่ยังมีความขัดแย้งกันอยู่ตลอดถึงแม้ว่าจะประชุม JBC เสร็จแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ทั้งสองฝ่ายต่างก็เฝ้าระวังกันเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรที่ไม่คาดคิดจริงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เป็นฝั่งไทยที่ต้องระวังเขมรมากนะครับเราไม่คิดจะไปลุกรานหรือว่าอะไรอยู่แล้วเราก็อยู่ในส่วนของเราแต่ว่าเขานี่แหละครับอาจจะมียั่วยุหรือจ้องหรือว่าอะไรกันบ้างเมื่อวานเนี่ยก็มีการยิงหนังสติ๊กกันคือไม่เข้าใจนะครับว่าจะต้องทำทำไมเขายิงมาเราก็ยิงกลับเท่านั้นไปไปมาๆเนี่ยทางฮุนเซนก็ต้องออกมาห้ามคือมันก็ไม่สมควรแต่แรกนะครับพยายามยั่วยุทุกทางเลยก็ต้องบอกว่าสุดๆไปเลยนะครับสำหรับพวกนี้ ซึ่งเมื่อวานก็มีการปะทะกันนะครับระหว่างหนังสติ๊กลูกแก้วกับหนังสติ๊กลูกหินก็เขาเนี่ยก็คือเป็นการมีการใช้ลูกหินลูกดินอะไรประมาณนี้แหละ ของเราเนี่ยก็มีใช้ลูกแก้วบ้างลูกเหล็กบ้างอะไรต่างๆนานายิงกันไปยิงกันมานะครับก็ฮุนเซนเขาโพสต์เตือนว่าให้หยุดเดี๋ยวมันจะเป็นการทำลายข้อตกลงกันซะก็หยุดไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าไม่รู้จะมีตอดเล็กตอดน้อยกันอีกหรือเปล่าของเขาเนี่ยหนังสติ๊กเนี่ยที่มีการเอาภาพลงก็จะเป็นแบบว่าใช้ไม้แล้วก็เหลาๆให้เป็นแท่งเลยของเราเนี่ยทำแบบเอาแบบสำเร็จรูปเหมือนกับว่าสั่งมาหรือว่ามีกันอยู่แล้วเฉพาะตัวก็ไม่ทราบนะครับแต่ของเราเนี่ยพลังยิงดีกว่าแล้วแม้กระทั่งการยิงหนังสติ๊กของเราก็แม่นกว่าด้วย คราวนี้มาพูดถึงเรื่องล่าสุดเลยครับปรากฏว่า แนวรบพระวิหารเนี่ยระอุอีกแล้วนะครับทหารไทยเหยียบกับระเบิดเท้าขาด1เจ็บ2ขณะลาดตระเวนเส้นทางวางลวดหนามระวางลวดหนามป้องกันพื้นที่รอยต่อโดนเอากฤษณาซึ่งศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ได้สรุปสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 9 เวลา 12 นาฬิกานะครับซึ่ง ก็ได้รายงานว่าเวลา 10 นาฬิกาเนี่ยร้อยร.111 ได้นำกำลังพลลาดตระเวนเส้นทางเพื่อวางลวดหนามป้องกันพื้นที่บริเวณรอยต่อโดนเอากฤษณาโดยมีจ่าสิบเอกธานีพาหาเป็นหัวหน้าขุดและกำลังพล2นายระหว่างตรวจสอบเส้นทางได้เดินเหยียบกับระเบิดเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน3นาย แล้วก็ มีตามนี้นะครับก็คือจ่าสิบเอกธานีพาหาข้อเท้าซ้ายท่อนล่างขาด พลเอกภาคภูมิชัยสุระบาดเจ็บที่แขนและด้านหลังพลเอกธนัญชัยไกรวงศ์โดนแรงอัดและเจ็บแก้วหูปัจจุบันได้นำกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลในพื้นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกว่ามีแบบนี้ตลอดนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราเห็นในต่างประเทศเขาใช้วิธีเอารถเหมือนเป็นรถ ปราบที่หรือไถดินเลยเนี่ยตรงส่วนที่เป็นบทเนี่ยติดเป็นเหมือนเป็นกังหันเป็นซี่เหล็กแล้วก็ปั่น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 นะครับเวลาโดนระเบิดมันจะได้ระเบิดแบบนี้ก็ดีแต่เรื่องของเรื่องคือถ้าเกิดว่าเราเอารถขึ้นมาเนี่ยมันจะผิดข้อตกลงหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ให้เสริมกำลังซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งเขาก็มีผิดหลักเรื่อยๆของเราเนี่ยจริงๆถ้าจะเอามาแก้กับระเบิดก็ได้นะครับแต่ว่ากลัวจะโดนทางฝั่งเขมรใส่ร้ายว่าเนี่ยคุณเอาขึ้นมาทำไมอะไรประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ